โอ้โหนี่นายคิดว่าคลิปนี้เป็นของนายงั้นเหรอ มันไม่ใช่ของนายหรอกนะ มันเป็นของอีกตัวนึงต่างหากล่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Dragon Ball Legends อีกแล้วนะ อยู่กับตัวละครเจ้าโงกุนซูเปอร์ไซย่า God Blue นั่นเอง โดยตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่ตายแล้วก็สามารถเกิดใหม่ได้นะครับ เป็นตัวละครที่บางคนเนี่ยอาจจะชื่นชอบแล้วก็เป็นขวัญใจมหาชนเลยนะ โดยนี้ผมก็จะมารีวิวความสามารถของมันให้ฟังกันแบบย่อๆสั้นๆเข้าใจง่ายนะครับผม มาเริ่มที่ stat ของมันก่อนเลย โดย stat ของผมมองว่ามันค่อนข้างจะน้อยไปนิดนึงนะ แต่ว่ามันสามารถตายเกิดได้นะ เพราะงั้นก็ทดแทนกันไปนะครับ แล้วก็ในส่วน Art Card Health นะ มันก็จะเหมือนทั้ง2ใบเลยนะครับ โดยถ้าเกิดว่ากดการ์ดที่มีสัญลักษณ์ตามภาพเนี่ย มันก็ทำให้เราเนี่ยรีกิเร็วขึ้นเนี่ย 30% นะ เป็นเวลา 10 วินะครับผม ซึ่งก็เหมือนกันทั้ง2ใบเลย พูดซ้ำทำไมวะเนี่ย แล้วก็ในส่วนของหมัดกับบาสนี่ก็คือโล้นๆเกรียนๆเหมือนทรงผมทหารเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็มาในส่วนของการ์ดฟ้านะ การ์ดฟ้าเต็มพุ่งเข้าไปแล้วก็ตบมือ1ทีนะครับผม โดยแม่งทำทำไมก็ไม่รู้ เมื่อทำการกดแล้วเนี่ย ฝั่งนู้นก็ทำการรีกีช้าลงนะ 100% เป็นเวลา 15 วินาที ในส่วนของการ์ดเขียวก็เป็นการเบ่งพลังรอบตัวนะครับ แล้วก็จะรีกีให้ตัวเอง 30 damage แรงขึ้น 20% 15 วิ มันสามารถต่อการ์ดกับการ์ดแดง การ์ดเหลืองนะ และการ์ดฟ้าได้ด้วยนะครับผม รวมถึง Rising ด้วยนะ แล้วก็ในส่วนของ main นะครับ คือมึงจะน้อยไปไหน มึงมี2บรรทัดเองแบบมีให้กูอ่านบ้างก็ได้นะครับ <laughs> โดยไม่ทำการกดเนี่ยคือจะเรียกการ์ดเขียวขึ้นมือแล้วก็รีกิ 50 นะ แค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรแล้ว แล้วก็ในส่วน Ability ขั้นที่ 3 นะ ก็จะบวกให้กับ 28% กับแท็กไซย่าและกอดคีนะครับ โดยจะเป็นการแบบว่าบวกกันหมัดและกันบาสใน 28% นั่นเอง พูดซ้ำอีกแล้ว แล้วก็มาในส่วน unique อันแรกเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเจ้าโงกุลเนี่ยมันตุยเยนะ มันก็จะรีเลือดขึ้นมา 50% นั่นเอง แล้วก็บวก damage 20% นะครับ เมื่อทำการหลบศัตรูได้เป็นเวลา 15 วิ แล้วก็บวก damage 20% เป็นเวลา 15 วิ ถ้าเกิดว่าฝั่งนู้นเนี่ยเขาโจมตีโงกุลเสร็จแล้วนะครับ ก็น้อยๆง่อยๆนะความสามารถมัน โดยใน unique กันที่2ครับ โงกุลจะมีการสถานะติดลบประกันสถานะผิดปกติต่างๆในเวลา 30 วินาทีนะ แล้วก็เมื่อเริ่มทำการลงสนามเนี่ย โงกุลจะบวก damage แรงขึ้น 50% 20 วินาที รับ damage เบาลง 20% 20 วินาทีนะครับ อันนี้คือเป็นส่วนของก่อนแปลงร่างนะ หรือว่าก่อนตายนั่นเอง ก็หลังจากที่โงกุลมันตุยเยนะครับ ฝันถึงเจ้าพิภพสูงสุดเรียบร้อยเนี่ย มันก็ได้ความสามารถ main ใหม่มานะ โดย main มันเนี่ยตอนตายนะครับ มาทำการจั่วการ์ดฟ้าเนี่ยขึ้นมือ1ใบ รีกีตัวเอง 50 การ์ดฟ้าจะแรงขึ้น 50% นะ เป็นเวลา 20 วิ แล้วก็จะรีเลือดตัวเองขึ้นมาอย่างนิดนึงนะครับ เป็นเวลา 60 วินาที เป็นการเด้งเลือดคล้ายๆกับพวก Regeneration นะ แล้วก็ในส่วน unique อันแรกที่เปลี่ยนไปนะ เมื่อทำการแบบว่าหลังจากตายขึ้นมาเนี่ย damage พี่แกจะแรงขึ้น 20% นะครับ รับ damage เบาลง 30% 15 วิ ค่าหมัดกับบาสลดลง 5 นะ ถาวรเลย แล้วก็ทุกครั้งที่ปัดหลบเนี่ย อันนี้ก็จะเหมือนเดิมนะ damage เนี่ยจะแรงขึ้น 20% แล้วก็ คือเขาตีเสร็จก็จะแรงขึ้น 20% เหมือนกัน แต่ว่าเพิ่มเวลาเป็น 30 วินั่นเองจาก 15 วินะ แล้วก็ในส่วน unique ที่ 2 นะครับผมเมื่อทำการเริ่มสนามเนี่ย damage พี่แกจะแรงขึ้น 60% นะ แล้ว damage เบาลง 40% หมดแล้วนะ เป็นไง สั้นแบบเหมือนเป็นความสามารถของเซงไคบวกเข้ามานะมึงความสามารถมึงน้อยเหลือเกิน โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยนะ ตอนแรกก็กะจะไม่พูดถึงเรื่องการ์ดนะ แต่พอแบบว่าดูดีแล้วมันก็พอมีให้ใส่ได้นะ ผมก็แนะนำเป็น 3 ใบนี้ด้วยกันนะครับ คือพี่แก damage ค่อนข้างจะเบานะ เพราะงั้นเน้นเขาเรียกอะไร defense ให้มันเยอะๆหน่อยก็จะดีมากๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมมันของจริงแล้ว ไป let's go วิว ก็เข้ามาสู่เกมแรกกันแล้วนะครับผม แต่ว่าก่อนจะเข้าเริ่มเกมฮะ ตอนนี้ผมก็มีผู้ติดตามมากถึง 307 คนแล้วครับผม ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมดันให้มันถึง 1,000 กันด้วยนะ ผมจะได้บอกว่ามีกำลังใจในการทำคลิปที่เพิ่มพูนมหาศาลมากกว่านี้เองจ้า โอเค มาในเกมแรกก็ตามธรรมเนียมของช่องผมนะครับ ต้องโดนส้นตีนพิทักษ์โลกกระทืบตลอดเลยนะฮะ ก็ในทุกตานี่ก็เหมือนจะโดนกระทืบมาตลอดเลยครับ ตอนนี้เราได้เปิดกลับแล้วนะ และผมก็มีการ cover change นะว่าเปลี่ยนเป็นเจ้าโงกุล เขาเรียกอะไรโงกุลปกคลิปของเรานั่นเอง มาไต่เฉยต่อยหมัดไปเลยนะครับ เพื่อทำ damage ได้นะ แต่ว่า ดูจาก damage พี่แกเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะ เป็นตัวละครที่เป็น defense type นะครับ แล้วก็ damage ค่อนข้างจะเบาจ๋านะ มันไม่ใช่ตัวละครที่เอาไว้แบกหรือว่าทำเกมได้ดีนะครับ แล้วก็การ์ดเขียวกับการ์ดฟ้าส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะไม่ค่อยกดด้วยมันนะครับ ผมจะไปกดด้วยพวก บาดักแทนนะ เพราะบาดักเนี่ยมันเพิ่มเลือดให้ด้วยโอ้โห ตรงนี้โดน Special Move ไปจุกพอสมควรเลยนะครับ กดไปอีกใบหนึ่งเป็นไงฮะ โดนแรงอยู่นะ คือตอนนี้ก็เขาห้ามเปลี่ยนตัวนะ เพราะงั้นผมจะรีบใส่ damage ให้มากที่สุดนะ แต่เหมือนว่ามันจะไม่ทันนะครับผม น่าเสียดายมาก แล้วจังหวะเมื่อกี้เนี่ยคือมันปัดได้นะ แต่ผมก็งงกับเกมนะว่าทำไมผมถึงปัดไม่ได้นะครับ คือก็แอบสงสัยนะ มันมีบางจังหวะเนี่ยที่ผมอะ ปัดไม่ได้นะ มันน่าแปลกมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็เผลอกดหมัดสวนเข้าไปทันทีเลยนะ ทำให้เราโดน damage ค่อนข้างจะหนักมาก แต่สังเกตว่าเนี่ย เจ้าป่าเบที่ว่ามันแพ้สีเราอยู่เนี่ย ตีเราค่อนข้างจะเบามากนะ เพราะเราเป็น defense type ครับ ผมมองว่าความถึกมันคือข้อดีนะ แต่ถ้าไปสู้กับสีเขียวที่มันเป็นร่างธรรมดานี่ก็ โอ้โห เจ็บหนักหนาสาหัสเอาการพอสมควรนะ แต่นั่นแหละฮะ มันก็มีนี่ไงที่ผมบอกว่ามีตายเกิดนะครับ คือมันสามารถเอามาทน Rising ได้นะ คือมันสามารถทำให้คุณเนี่ยเปลี่ยนรูปเกมได้เลยนะ เพราะว่า Rising พี่แกมันดี นะ เอ้ย ชั่วโมงไปก่อนเลยนะ แรงมากครับบาดัก บางคนจะสงสัยว่า เฮ้ย ทำไมพี่ไม่เอาทีมก๊อต ทำไมน้องไม่เอาทีมก๊อตมาเล่นนะครับ ผมเบื่อฮะ เข้าใจไหมครับผมเบื่อทีมก็อดแล้วฮะเล่นอยู่ในทีมเดิมนะแล้วก็ตอนนี้นะครับผม ใครที่กำลังต่อเฉยกำลังรอ UL ตัวใหม่เนี่ยคือมันมาแล้วนะ มันประกาศในการแบบว่าจะมาลงตู้พวกนี้แล้วนะครับนั่นก็คือซูเปอร์โกจิต้าปู UL นั่นเอง แต่ว่าผมกำลังสุ่มหาตัวเก่าอยู่นะเพราะงั้นก็ไม่รู้ว่าตัวใหม่จะมีสิทธิ์ได้เขาไหมครับคือตัวเก่านี่หมายถึง UL สีน้ำเงินนั่นเอง จังหวะนี้ก็เปิดแล้วก็ตามหมัดกันมาเลยนะครับผม แต่ว่ายังไงฮะ930โอ้โหขนาดกดได้น้อยนะเขายังได้น้อยผมอีก ก็ทำการ โอ้โหมีความแหลกเล็กน้อยถึงปานกลางนะแต่ว่าเป็นจังหวะเปลี่ยนตัวพอดีเลยครับถือว่าเป็นโชคดีเดชะบุญของเรานะก็แท็บไปเลยนะครับ เขาก็เหลือคนเดียวแบบนี้ด้วยแล้วผมไม่มีหมัดในมือนะเราไม่สามารถเคาน์เตอร์สวนกลับไปได้นะครับ โอ้แล้วผมเนี่ยไม่รู้จะกดการ์ดอะไรแล้วนะกด ultimate ก็ไม่ได้กดแบบนี้ก็ไม่ได้นะ คือถ้าผมเนี่ยต้องเลือกละทิ้งไอ้นี่ไปเลยนะครับ ก็ละทิ้งบาดักไปเลยนะ คือถ้าเกิดผมเปลี่ยนเป็นขั้น3เนี่ยขั้น3มันมีเมที่อาจจะพลิกได้ในตอนหลังนะเพราะงั้นผมไม่อยากจะเอาขั้น3มาทิ้งนะครับ แล้วเราก็สูญเสียบาดักเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ลูกรักผมตายซะแล้วนะครับเป็นตัวโปรดผมที่สุดในเกมเลยมั้งเนี่ย กระแถบไล่เขาไปก่อนเลยนะครับผม ยังไงฮะ damage เราจะถึงพอที่จะสามารถ LF เขาได้หรือเปล่านะ นี่คือผมก็ได้ดราก้อนบอลที่เรียบร้อยนะ แต่ผมพยายามจะรีดตรงหมัดเนี่ยให้มันถึงนะครับแต่ว่าดูทรงแล้วมันไม่ถึงนะเพราะงั้นก็ Rising ไปเลยแล้วกัน คือถ้าเกิดว่าผมกดปาร์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กดตามด้วย main เนี่ยก็ได้แน่นอนเลยนะแต่คือเราอาจจะเสี่ยงเกินไปนะครับในการที่แบบว่าเฮ้ยมันจะขึ้นมือหรือเปล่าหรือจะกด Special Move ทีนี้ก็คือหลุดเลย แล้วผมก็ยังขัดใจกับไอ้โงกุนที่ว่ามึงจะเข้าไปตบมือทำห่าอะไรนะครับผมไม่เข้าใจจริงๆมึงเข้าไปตบมือทำไมนะ ในการ์ตูนที่ผมก็จำไม่ได้นะว่าฉากไหนมันสู้กับคิโตะใช่ไหมแต่ว่า ในเขียนซาก้าเนี่ยมันเขียนว่าซาก้าของฟิวเจอร์ทังนะครับซึ่งเป็นช่วงของซามัสกับแบ็กนั่นแหละผมว่าเอ๊ะสรุปมันมาจากพวกไหนกันแน่วะ ใครรู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับผมสับสนไปหมดแล้วนะครับ จังหวะนี้ก็ไม่สวยเลยฮะโดนเปิดก่อนหนึ่งทีนะครับโอ้โหแล้วเขามีการ cover chain ฮะเจ้าโกจิต้าตัวเก่านะ ก็เดี๋ยวพี่แกก็จะได้กลายเป็น UL ที่กำลังมาใหม่ๆสวนล้อเลยนะครับ แล้วก็โกจิต้าเสียเงินตัวที่2ที่เขามีเนี่ยผมกำลังสุ่มหาอยู่นะ ตอนนี้ก็วนไป2รอบแล้วนะครับ <laughs> น้ำตาจะไหลไม่พอให้กูเลยใช่ไหมครับคือถ้าไม่เติมอันนี้คือแทบจะไม่มีโอกาสได้แล้วนะผมอะ โอ้จังหวะเขาก็ล็อกหลบสวยมากนะครับแต่ว่าเราปั่นหลบได้นะแล้วก็รีบต่อยเขาไปเลยนะทำ damage ให้ได้สูงที่สุดก่อนนะครับเปลี่ยนเป็นบาดักนะเพราะบาดักตีแรงกว่านะครับ จัดไปนะฮะตรงนี้คือผมมั่นใจว่าแม่งตายแน่นอนเลือดมันเหลือแค่1,200,000นะครับผมมั่นใจในพลังของปู่ทวดบาดักของผมนะไปเคลี้ยงเคลี้ยง แล้วก็หมัดเคลี้ยงควาย พลังแห่งฟอร์ดเรนเจอร์นะต่อยด้วยท่าเบงก้าไปเลยนะครับ จังหวะนี้ก็เปลี่ยนเป็นเจ้ากุนสามมาก่อนนะดูสถานการณ์ว่ายังไงดีฮะ ยิงบาไล่ไปเลยนะครับเหมือนว่าคนนี้เขาไม่ค่อยแบบว่าติดแถบมากนะโอ้โหนั่นคือผมไม่นี่เฉยเลยนะคือมันเข้าไปแล้วมันก็ไปเหมือนโดนจังหวะปลายลูกบาสหนึ่งอันนะครับทำให้เราเสียลมฟรีไปเลยแม่งน่าเศร้าโคตรเลยนะครับ สังเกตว่าเนี่ยขนาดว่าตัวเขาชนะสีผมนะแต่ damage มันไม่ได้หวือหวาครับตีไม่ค่อยแรงเลยแต่ตรงนี้ผมนะครับไม่รู้ว่าสมองผมเนี่ยมัน big brain หรือว่าอะไรของมันนะผมเปลี่ยนบาดักมันส้นตีนอะไรก็ไม่รู้นะครับก็คือบาดักผมก็เอามาตายไง คือตัวนั้นน่ะมึงมีตายเกิดเว้ยอ้าม เพื่อนฮัลโหลมึงเอามาตายทำไมฮะ เนี่ยแล้วผมก็เหลือมันเอาไว้นะคือผมก็ฮะตอนผมเล่นก็เฮ้ยกูทำทำไมวะ ตรงนี้เขาก็โลกแล้วนะครับแต่ไม่เป็นไรนะเราก็ได้ทำ damage ต่อครับไม่รู้ว่าชนะหรือเปล่านะจากเกมที่แม่งได้เปรียบชิบหายนะครับผมก็มาทำให้มันเสียเปรียบนะครับนี่คือความสามารถของผมเอง นั่นแหละฮะเขารับผมกัปตัน
นี่แหละความลับผมเหรอ
ผมเอ๋อครับ จังหวะนี้เขาก็ cover change มาพอดีเลยนะครับผมก็ตั้งใจจะ special move ต่อแต่เหมือนจะไม่ทันนะ ก็รีเกตหลบที่เรียบร้อยได้นะครับ Rising สวนกลับไปเลยนะครับเก็บเกตหลบของเราไว้ก่อน อันนี้เหมือนเขาจะคิดหนักพอสมควรนะเพราะว่าเกิดว่าตอนนี้เขาตายนี่ก็อาจจะโดนพลิกเกมไปเลยนะครับ โกจิต้าบูนี่ถือว่ามันยังเก่งอยู่นะแต่ว่ามันบางเจี๊ยบเป็นขนมหมาเลยนะครับเพราะงั้นก็ใครที่อยากเล่นก็รอ UL ตัวใหม่นะจ๊ะกำลังมาแล้ว แต่ผมยังอยากได้ตัวเก่ามากกว่านะในความขลังตัวเก่าอะ แหมก็มีคนขิงผมกันด้วยนะฮะในคอมเมนต์อุ้ยได้แล้วครับได้แล้วครับแหม ยั่วจริงๆเลยนะพวกนี้ยั่วๆจริงๆเลยนะครับ อย่างนี้เราก็ปั่นหลบมาได้แล้วนะ แล้วก็ผมก็ทำการยิงบาสใส่ไปเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลาแบบเอฟเขานะคือแบบว่าให้มันต่างคนต่างจบนะนี่ฮะเกียรติของนักรบนั่นเอง แล้วก็มาในแมตช์ที่2นะเจอเหมือนฟิวเจอร์ผสมกับไอโกเบกแล้วนะคือมันตัว meta นะต้องทำใจ แรกๆนี่คนมาก็บ่นนะเอ้ยแต่เหมือนจะไม่หยิบมานะครับ ยังไงฮะโอ้โหถ้าผมจะแท็บพอดีนะทำให้เราโดน damage ไปพอสมควรเลยนะครับตรงนี้ก็นิ่งไว้ก่อนนะ Special Move มาโป้ง แม่งแรงมากนะ Special Move ของเจ้าโรเซนะฮะโอ้โหแล้ว Special Move มาอีกใบหนึ่งนะครับเพราะว่าเขากดการ์ดเขียวใส่ผมไงก็ตายห่าเลยฮะมาถึงยังไม่ได้เล่นเลยมึงไปร่าง2แล้ว เนาะยิงพลังแล้วก็ ปั๊มหัวนมกันทีนึงเฮ้ยมาแล้วนะฮะ หลังจากที่ไปเฝ้าคิงไคมานานนะตรงนี้ทุกคนเห็นไหมว่าผมกดเปลี่ยนตัวไปก่อนแล้วเว้ย แต่ว่ามึงก็มาได้ cover change ตรงนี้ครับแต่มันก็น่าเสียดายที่ผมเนี่ยผมกดเปลี่ยนตัวไปก่อนแล้วนะครับแล้วค่อยมา cover change หลังๆเกมมันก็จะปิงๆเอ๋อๆหน่อยนะผมก็รำคาญนะครับ แล้วมาโดคะบาคิตรงนี้คือเราแพ้แน่นอนนะครับ เพราะว่าความสามารถของ MUI อะนะ โดนเยอะจริงๆเลยฮะตานี้ ก็เปลี่ยนไปเลยแล้วกันนะครับ คือตัวนี้มันยังไงดีอะ มันแทบจะไม่มีประโยชน์แล้วนะ เพราะว่ามันตายแล้วด้วยนะรอบหนึ่ง แล้วมันก็ได้ตายสมใจอยากนะครับ ก็โดนไปเลยครับ โป้ง คือเจ้าโงกุนที่แบบว่าเป็น Revive เนี่ย มันจะมีโกฮาน มีโงกุนตัวนี้ แล้วก็มีเซลล์นะที่ผมพอจำได้นะครับ 3 ตัวละครนี้ที่ Revive เนี่ย คือมันสามารถโดนยกเลิกการชุบไปด้วยนะ โดยไอ้นั่นเอง เขาเรียกอะไรท่านบิลุส ท่านบิลุสสีน้ำเงินนะครับ คือ Special Move ของบิลุสสีน้ำเงินเนี่ยสามารถยกเลิกการเกิดของพวกนี้ได้นะ เพราะงั้นใครไปโดนมาก็ไม่ต้องแบบว่าเสียใจไปนะฮะ คือแต่ว่าคนก็ไม่ค่อยมีกันนะ ตรงนี้ผมก็เลือกที่จะเก็บเมย์ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มาใช้จังหวะนี้แทน เพราะจังหวะต่อ combo เนี่ย พอเรายิ่งใส่ combo ไปนานๆใช่ไหม damage มันก็จะค่อยๆแผ่วลงแผ่วลงนะครับ ตรงนี้ผมก็มั่นใจว่ามันตายแน่นอนนะ บาดักผมอะ แรงโคตรเลยนะครับ นี่ก็ยืนดูสถานการณ์ก่อนว่ายังไงฮะ เพราะเราไม่มีเกณฑ์หลบนะครับ โอ้โห แล้วมาโดคะบาคิอีกแล้วนะ น่าเสียดายมากเลยที่ผมต้องมาโดคะบาคิมันบ่อยๆนะฮะ กดเข้ามาทันทีเลยไง แล้วเขามีการ Global Change แล้วนะครับ ผมก็เลือกให้แบบว่ายังไงดี ให้บาดักเนี่ยมันโดน damage แบบอู้ฟู่ยาวๆไปเลยนะ ตอนแรกก็คิดว่าจะทิ้งบาดักไปแล้วนะครับ แต่ดูสถานการณ์เนี่ย ถ้าเกิดว่าเอาขั้น3มารับเนี่ยน่าจะไหวอยู่นะ โอ้แล้วการ์ดเขาหมดนะ ถือว่าเป็นเรื่องที่โชคดีของผมนะครับ ผมรีบใส่ damage ต่อไปเลยนะ แล้วเปลี่ยนเป็นตัวแพ้สีผมแบบนี้ก็ถือว่าโชคเข้าข้างเรานะครับ ก็แปลงเบ่งขี้ก็จะเป็นซุปเปอร์ไซย่านะ แต่เป็นไม่ได้นะผม ต่อยต่อไปเลยกันนะครับ เลิกเพ้อฝันแล้วก็ยิงพลังนะ ตรงนี้คือถ้ากด Special Move เนี่ยผมไม่มั่นใจไงว่าเขาจะตายหรือเปล่านะ เพราะงั้นก็เลยมาในจังหวะนี้แทนแล้วกันนะครับผม แล้วก็ได้มา1ตัวนะ โอ้โห แล้วก็ ไงดีฮะ เปลี่ยนตัวมาก่อนนะครับ แล้วก็โดนเขาท่าเทพไป1จังหวะท้วนเลยนะฮะ แต่เขายังเหลือเกจเขาเรียกอะไร unique gauge อีกหน่อยนึงครับ น่าจะใช้ได้ประมาณ2ครั้งนะ เอาออกไปก่อน1ทีนะครับ แถบไล่ไปอีกรอบนึงนะ แต่เหมือนจะต่อยโดนด้วยนะจังหวะเมื่อกี้ อ้าว แล้วคือเขากดหมัดต่อเนี่ย แต่ว่าผมเนี่ยดันลั่นนะ มือผมเนี่ยลั่นเปาะลั่นเปาะเลยนะฮะ มาเป็นเอวลั่นปักลั่นปักลั่นปากเลยนะฮะ นี่ก็ได้ไลซิ่งส่วนเขาไปเรียบร้อยนะ แต่ว่าเขาก็ยังมี Endurance อยู่นะครับ ก็ลองลงมาสู้ในเฟสที่2กันต่ออีกรอบนึงนะ ว่ายังไงดี ก็กด Ultimate มาเลยนะ เราดูว่าเขากดอะไรมานะครับ ก็แถบไล่มาอย่างนี้ยิงบาสนะครับ ตามด้วย Ultimate เลยนะ ก็หมัดมังกรทลายฟ้าไปเลยนะ ใครเคยดูบ้างนะหลังมากหมัดมังกรทลายฟ้านะ ไป ชื่อท่านี้ก็ชื่อว่ามังกรปลานะฮะ Dragon Fish ไงใคร get มุกไหม มุก5 บาท10 บาทกูเอาหมดนะ ขอมุมปากให้ผมหน่อยเร็วยิ้มมุมปากให้ผมหน่อย ครับเรียบร้อยนะครับมามังกรของเรา ทีมถัดมาก็เหมือนทีมแบบบีดเดี๋ยวจะหยิบแต่ตัวที่มันเก่งๆมาทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีคนถามผมนะ แต่ว่าผมก็ตอบไปแล้วนะครับ ว่าผมเนี่ยใช้การแบบอัดหน้าจอแบบไหนนะ คือผมขอตอบอีกรอบนะครับ ว่าผมเนี่ยอัดหน้าจอด้วยโทรศัพท์มือถือแบบมันเป็นตัวของ iPhone เลยนะ มันจะมีปุ่มให้อัดหน้าจอได้นะครับอย่างนี้ก็ cover change bar เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็ต่อยไปที่รังไข่ไปเลยครับ เนาะเข้าไป trap นะครับ เพื่อรีด damage ได้สูงสุด และคือในฉากนี้เหมือนคนนี้เขาจะติดใจการ trap นะ ดูเล่นนะครับ เดี๋ยวมันจะเข้ามา trap ผม2รอบนะ ผมรู้สึกเฮ้ยอะไรมากมันเป็นการไอ trap มากนะเนี่ย เหมือนพอบาดักเนี่ยจากที่ผมเคยอ่านมาใช่ไหม พอเราตีฝั่งนู้นเนี่ยตีบาดักเนี่ยมันจะห้ามเปลี่ยนตัว 2-3 วิผมจำไม่ได้นะ ตอนเล่นนี่ก็ไม่ได้จำแล้วก็เอามาใช้ขนาดนะครับ คือมันเล่นแล้วก็อย่างนี้ก็จะ drop combo นะ แต่เหมือนเขาเป็นประเภทแบบปล่อยโดนฟรียาวเลยนะ ผมก็นึกว่าเขาจะเปลี่ยนเป็นโกฮังบีแต่ทำนองนั้นนะครับ จังหวะนี้ก็ยังไงฮะ เปลี่ยนเป็นขั้น3เลย แต่ว่าเหมือนจะไม่ได้ผลนะ โอ้โห แล้วเขาก็กดการ์ดต่อกันมาเลยนะครับ เหมือนว่าเน็ตเขาจะ ping ด้วยนะ จังหวะเมื่อกี้นี้ เลยต้องกดทุกใบทิ้งไว้หรือเปล่า กลัว combo มันหลุดนะครับ แล้วก็ได้นะครับ รอ Special Move ไปเลยนะ การโกฮังบีมันลงมานะ ตรงนี้ผมก็เริ่มตังหงิดใจนะครับ ว่าคนนี้เนี่ย คือเขาเป็นประเภทที่ยังไงเดียไม่ค่อยเปลี่ยนตัวนะ แล้วก็จังหวะที่ผมกด Special Move เมื่อกี้นี้นะครับ คือผมเนี่ยมีการ Cover Change อยู่นะ อันนี้ก็คือส่วนตัวคือลืมเอง ตรงนี้ก็ drop combo ไปรอบแล้วเนี่ย นี่ผมสังเกตได้นะครับ ว่าเขาเนี่ยเป็นประเภทเหมือนกับยังไงเดียชอบจี้ปากและตีปากไง แปะๆแบบคือเป็นคนที่ปล่อยฟรียาวนะครับ ให้ตัวเองโดน damage หนักๆนะ เหมือนเป็นพวกซาดิสอะประมาณนั้นเลยนะครับ มันก็รอ damage ใส่เขาไปสักนิดนึงนะ ก็กดมาต่อได้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับแล้วหลบได้เป็นที่เรียบร้อยนะ แต่ว่าทุกอย่างอยู่ในแผนครับผม เกิดว่าผมเนี่ยไป Rising ตอนนี้ต่อ combo ได้นะ เขาจะโกฮังบีมันลงมาแน่นอน แล้วถ้าเขาทำอย่างเงี้ยมันจะเปลี่ยนตัวไม่ได้ โอ้โห แต่แผนกูก็พังสลายเลยนะ เพราะว่าเขาสามารถหลบได้นั่นเองนะครับผม โอ้โห แล้วเข้ามาใกล้ๆกดการเขียวใส่หน้าผมแบบนี้ โดนเต็มๆเลยฮะ แต่หูย เหมือนเขาจะ ping จริงๆนะ เหมือนมันมีจังหวะที่ อุ๊ย จี้ปากไอ้ตี มันเป็นจังหวะที่เหมือนเขา ping นะครับ ตรงนี้คือเขาไม่ยอม cover change นะ ผมแปลกใจมากที่เขาไม่ใช้ cover change เลยนะครับ ตอนนี้คือโงกุนเรามันก็ยังไม่ได้ตายเลยนะ แต่คือโกฮังบีเนี่ยมันแพ้สีผมนะครับ เพราะงั้นผมก็เลยเลือกที่จะปล่อยให้โงกุน3มันโดนนะ มันจะได้เพิ่มเลือดตอนหลังได้อยู่แล้ว แล้วก็โกฮังบีเนี่ยในความสามารถใช่ไหมเหมือนจะมีคนบอกผมว่าเนี่ย คือเวลามันลงมาเนี่ยมันจะชนะสีมันจะไม่แพ้สีเวลา10วินะคือผมไม่รู้ว่ามันเขียนอย่างนั้นน่ะตอนผมแปลให้อย่างนั้นหรือเปล่านะ แต่เวลาเราเล่นจริงนะครับคือคุณต้อง unique เกรดเต็มนะครับมันถึงจะความสามารถเนี่ยถึงใช้งานได้นะ คือบางอย่างเราก็ต้องมาลองเล่นเองนะถึงจะได้รู้ความสามารถจริงๆของตัวละครนั้นนะครับ ก็ไม่ต้องไปเชื่อที่มันอ่าน 100% นะคือมันก็ต้องมีแบ่งวรรคกันบ้างนะCover Change แล้วก็ Special Move ไปเลยครับผม อย่างโอฮังบีเนี่ยผมก็เห็นว่ามันเขียนอย่างนั้นนะแต่พอใช้จริงเนี่ยมันไม่เป็นแบบนั้นนะ มันกลายเป็นอีกแบบนึงแทนนะครับ ปังเขากดหมัดเข้ามานะแต่ว่าผมปัดหลบได้แน่นอนอยู่แล้ว เราดูสถานการณ์นะยังไงแล้วก็ได้ปังมากินเรียบร้อยเลยนะฮะตายนะน้องปัง เปลี่ยนเป็นโงกุนก่อนเลยนะครับรอจังหวะปัดนะไม่ปัดข้างเลยอย่างนี้ก็ไปตายเลยกันนะครับไปปุยล่ากันม่วงกันนะ เขาแท็บมาอย่างนี้นะฮะยังไงฮะจะออกไม่ออกถ้าไม่ออกก็รับบัตรปลาผมไปอีกรอบนึงฮะไป Dragon Fish สำหรับใครที่อยากรู้ว่าจริงๆมันแปลว่าอะไรก็คือแปลว่าหมัดมังกรนะ Dragon ก็คือมังกรนะส่วน Fish อะ Fish ก็คือ FIST เนี่ยมันแปลว่าหมัดนะครับก็คือแปลเป็นไทยว่าหมัดมังกรนั่นเองแปลตรงตัวไหม Legendary Finish ไปเลยนะฮะ ตอนมานี่โคตรอยากได้เลยนะครับ แต่พอ6ดาวแล้วเก่งขึ้นเยอะนะน่ามาเล่นขึ้นมากเลย แล้วก็มาในแมตช์ของเป็นทีมก๊อตผสมผสมมานะ
I'll fight you at a level that's even higher than Super Saiyan. Let's go. I'm up first.
จังหวะแรกเราก็เสียแต่ว่าสถานการณ์ไปแล้วนะครับ อย่างที่ผมบอกนะว่าช่องผมเนี่ยมาถึงมันต้องโดน damage หนักก่อนนะ ไม่งั้นมันจะไม่มีแรงสู้นะครับผมมันจะมีอะดรีนาลีนหลั่ง ตรงนี้ก็เหมือนจะโดนเปิดเยอะพอสมควรนะผมก็ อุตส่าห์มาเจ็บแบบครึ่งหลอดแล้วนะครับตรงนี้แทนจะ trap นะก็ดันไม่ trap นะครับ โดน damage แบบว่ารัวๆเลยนะฮะ ก็ปล่อยของคุณเป็นโดนไปก่อนนะครับสังเกตว่าตัวที่มันชนะสีเนี่ยตีผมแรงมากเลยนะ ตรงนี้ผมก็พยายามสังเกตที่นิ้วเขาอะนะสังเกตที่มือของเขาว่าเขาเนี่ย ทำการยิงบาสมาหรือเปล่าแล้วคือตรงนี้ผมค่อนข้างจะช็อกมากนะครับที่ผมจะทำการเข้าไป trap นะแต่ว่าเขากดหมัดสวนกลับมาทันทีเลยเหมือนเขาไม่ได้ดูนะครับว่าเรากดอะไรไปนะแบบพอเขาก็ได้ปุ๊บกดทันทีเลยผมก็เลยว้าวมากนะ นี่เขากดแบบหุ้ยกดได้เร็วเลยขนาดนั้นนะ จังหวะนี้เราก็ปัดถอยหลังได้นะเห็นจากไกลๆอย่างนี้นะยิงบาสใส่เข้าไปเลยก็แท็บเลยนะครับ ยังไงฮะไอ้นี่มันงกไงมันไม่ยอมเปลี่ยนตัวนะครับตรงนี้ผมคาดว่าไอ้ MUI มันลงมาแน่นะเป็น cover change ลงมาก่อน10วิเลยนะครับ เปลี่ยนตัวมาอีกรอบแบบนี้ยังไงดีฮะตัวผมก็เปลี่ยนสีเลยนะครับจากนั้นก็ใช้เมนนะแล้วก็ตามด้วยกาเขียวเพื่อระเบิดพลังไปเลยนะครับ อย่างน้อยก็เป็นการเพิ่ม damage มันได้นิดนึงนะ ก็ปัดหลบข้างไปเลยนะครับ โอ้โห แต่ว่าผมตั้งใจจะแบบนิ่งดูสถานการณ์นะ โอ้โห ได้ยังไงดีฮะ ก็ปล่อยตายไปเลยกันนะครับ เพราะว่าผมว่าถ้าเกิด Cover Change พลาดเนี่ยอาจจะเสียตัวละครใดตัวละครหนึ่งไปเลยนะ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะในมุมมองผมอะ คนนี้ก็เป็นแบบว่าพวก มันเป็นพวกที่แบบว่างกนะ งกเขาเรียกอะไร งก skill นั่นเอง ตัวชิมุกใส่ MUI ไม่ถือว่าแรงอยู่นะ ขนาดแพ้สีนะครับ นี่นะฮะ คนนี้เขาค่อนข้างจะแบบงกแล้วก็เร่งมากเลยนะ คือตรงนี้ผมพลาดนะ ผมมีบาร์ครับ แต่ว่าผมกดชาร์จเสร็จไง มันทำให้นิ้วผมเนี่ยมันล็อกด้านนะครับ เข้าใจคำว่านิ้วล็อกด้านไหม คือนิ้วชี้ผมมันไปเล็งอีกปุ่มหนึ่งไว้แล้วนะครับ ตรงนี้คือผมรู้ว่าเขายังไงก็ต้องตัดระหว่างกลางนะ เพราะงั้นผมแท็บไล่ออกไปเลยนะครับ เขาได้เสียหลบฟรีๆไปเลย ตรงนี้เราก็ทำการไล่ damage ได้พอสมควรแล้วนะ ผมก็เลือกที่จะตีต่อนะครับ แต่ว่าเขา MUI มาเปลี่ยนทันทีเลยอะ เราอุตส่าห์ไม่ยอมเปลี่ยนมาดักนะครับ ตรงนี้ก็รีบเปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวตายนะ ตอนแรกอาจจะรีให้เกจหลบเนี่ยมันฟื้นขึ้นมาก่อนนะ ตรงนี้เหมือน ผมจะเอาเกจหลบเขาออกก่อนนะครับ เพราะตอนนี้คือเขาไม่มีหลบแล้วด้วยนะ โอ้โห แต่ว่าเป็นจังหวะปิงที่เขารู้เลยนะครับ ว่าเรากดอะไรมาเนี่ย บาสไล่ไปก่อนหนึ่งจังหวะเลยนะครับ แล้วผมก็จะไม่ยิงดอกที่2นะ เพราะมันมีโอกาสเสี่ยงที่ฝั่งนู้นเนี่ย เขาเรียกอะไร มันจะกดหมัดสวนกลับเข้ามานะครับ ตรงนี้ผมก็เดาว่าเขาต้องเปลี่ยนตัวแน่นอนนะ ก็เลยไลซิ่งไปเลยนะครับ ต่อให้เขาไม่เปลี่ยนตัวเนี่ยผมก็ได้ตัวใดตัวหนึ่งก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ แต่ก็ได้โกเบที่เป็นก้อนนี่คือคุ้มสุดนะ เพราะเลือดเขาเหลือเยอะมากเลยนะครับ พอดูจาก damage ที่ไล่แล้วบาดักนี่แม่งโคตรแบกเลยนะครับ ไป แล้วก็ซีซั่นหน้าเนี่ยใน PVP เนี่ยเพชรจะเป็นคูณ2นะ ใครที่อยาก PVP เนี่ยรีบปั่นตอนนี้เลยนะครับ เพราะซีซั่นหน้าคุณจะได้เพชรคูณ2นั่นเอง ตรงนี้ก็เอาเกจหลบเขาออกไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครเนี่ยเลือดเราก็เหลือนะ แล้วก็ผมไม่สามารถเปลี่ยนตัวได้ด้วยนั่นเอง ตรงนี้ผมก็รอดูนะ ผมจะปล่อยยาวนะครับ แล้วก็ดูว่าเนี่ย เอาดิ เอาผมตายได้หรือว่าจะเสีย ultimate ไปนะ เสียดายที่ผมไม่สามารถ ultimate เขาออกได้นะ กดการเขียวมาก่อนเลยนะครับ ตรงนี้เขาน่าจะโลกนะ กด ultimate นั่นไง คิดว่าผมจะ trap จริงๆด้วย ตรงนี้เราก็ได้ความสามารถรีขึ้นมานิดนึงนะครับ คือตรงนี้ผมก็ไม่รู้เขาจะยังไงนะ เมื่อกี้เหมือนจะตั้งใจ drop combo แต่เหมือน drop ไม่ถึงนะครับ ก็เหมือนจะละทิ้ง MUI หวนคืนสู่ดินแดงแล้วนะครับ ตรงนี้คือ unique เราเกรดเต็มนะ กด main ปุ๊บ มันรีเกรดหลบฝั่งนู้นออกนะครับ แล้วก็รีให้เราด้วย ก็คือผมล็อกสั่งตายอะหมัดตายแล้ว คือตานี้คือคุ้มมากนะ คุณทุกคนได้เห็นหมัดมังกรหมัดปลาของผมมีหลายตามากนะ เหมือนเขาจะชักปลั๊กไปกลางทางนะ น่าจะหงุดหงิดนะที่โดน Dragon Fish ของผมเข้าไปนะ คือผมก็รำคาญเหมือนกันนะ คนที่เอาแบบเนี่ย ผมก็ไม่ค่อยอยากทำนะ แต่ว่าไม่มีทางเลือกแล้วนะฮะ เพื่อกอบกู้โลก ก็จบคลิปแล้วครับสำหรับวันนี้นะ ก็อย่าลืมกดติดตามมาให้ด้วยครับ ตอนนี้ก็ช่วยกันดันให้ถึง 1,000 ซับไว้นะ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมมาติดตามใน TikTok กันด้วยนะ